ติดต่อเป็นผู้สนับสนุนรายการ NCTV ได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม เก้า สี่ ห้า ห้า ห้า
บุญเติม พรีเซนต์
ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ดูไม่ ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตังค์ดูไม่ดูดูไม่ดูดูมาดูมา ดูมาดูมา ดูมาดูมาดูมา
นานาพาไปดู สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนานาเช่นเคยนะคะ ในรายการนานาพาไปดูค่ะ และเช่นเคยค่ะ ที่วันนี้นานาจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูวิถีการใช้ชีวิตของคนในชุมชนต่างๆค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะนานาก็ได้มายืนอยู่ที่บริเวณหาดนราทัศน์ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนที่จะพาครอบครัวมารับประทานอาหารที่นี่แล้วก็มาท่องเที่ยวกันด้วยนะคะ แต่เอ๊ะคุณผู้ชมคงแปลกใจใช่ไหมคะว่านานาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ทำไม ไม่ต้องแปลกใจค่ะ วันนี้ค่ะนานาจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูที่ชุมชนชายทะเลค่ะ ซึ่งชุมชนชายทะเลนั้นมีบริเวณอาณาเขตติดต่อกับหาดนราทัศน์แห่งนี้นั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปดูชุมชนกันนั้น เราไปดูความเป็นมาของบริเวณชายหาดนราทัศน์นี้กันก่อน แล้วก็ไปดูความเป็นมาของชุมชนชายทะเลกันก่อนดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะ ชุมชนชายทะเลแห่งนี้อดีตเคยเป็นสวนมะพร้าวจำนวนมาก บวกกับต้นสนเป็นหย่อมๆ ซึ่งก็ไม่เคยมีประชาชนคนใดเข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่เลย เพราะด้านทิศเหนือของชายทะเลนั้นเป็นชายหาดที่ติดกับทะเล ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของประชาชนทั่วไป แต่ปัจจุบันเมื่อชายทะเลเริ่มมีผู้คนเข้ามาท่องเที่ยวกันมากขึ้นนั้น ประชาชนที่ขาดที่อยู่อาศัยจึงได้พัฒนาสวนมะพร้าวให้เป็นชุมชนไว้เป็นที่อยู่อาศัย จนเริ่มมีประชากรมากขึ้น ปัจจุบันจึงกลายเป็นชุมชนชายทะเลที่ตั้งอยู่บริเวณทางไปหาดนราทัศน์แห่งนี้นั่นเองค่ะ ชุมชนชายทะเลแห่งนี้มีอาณาเขตประมาณ เก้าสิบ ตารางกิโลเมตร มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อย ราย ซึ่งอาศัยอยู่ในครัวเรือน สองร้อยสิบสอง ครัวเรือน ส่วนการประกอบอาชีพหลักของคนที่นี่นั้นก็คือการทำการประมง การค้าขาย การรับจ้าง และการทำงานรับราชการ แต่หากว่าชาวประมงคนใดที่ไม่สามารถออกทะเลได้นั้น ก็จะทำอาชีพเสริมโดยการเลี้ยงปลาในกระชัง ส่วนภรรยาของชาวประมงนั้นจะประกอบอาชีพเสริม คือการแกะหอยนางรม เพื่อเป็นการหารายได้เสริมของครอบครัวอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่นี่ ถึงร้อนแต่ก็สู้แดดค่ะ <laughs> ร้อนมาก ธรรมชาติน่าอยู่มากเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ ขณะนี้เราก็ได้มาอยู่บริเวณ ชุมชนใกล้เคียงนะคะ แล้วก็ชุมชนแห่งนี้เราจะเห็นได้ว่าบริเวณโดยรอบนี้จะเต็มไปด้วยเรือประมงของคนที่นี่นะคะ เพราะว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะยึดอาชีพการทำประมงเป็นหลักค่ะ ซึ่งก็ เป็นผลที่มีเรือประมงที่นี่เยอะกันเลยทีเดียวค่ะ เราจะเห็นได้ว่าชุมชนที่นี่นะคะ อยู่กันแบบเรียบง่ายพอเพียง แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรือที่นานานั่งแล้วก็แล่นไปอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นบริเวณคลองโคเคียนค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิตของคนในชุมชนแห่งนี้กันนะคะ ว่าอยู่กันยังไงส่วนจะน่าอยู่ยังไงนั้น รับชมบรรยากาศได้เลยค่ะ
ปล่อยดวงใจดวงน้อยให้ลอยไปสุดฟ้าทิ้งกายพาให้ใจลอยทะเล ปล่อยความคิดติดไปกับก้อนหินแล้วปาให้บินไปแสนไกล ก็มองดูนางนวลบินปลิวปลิวผ่านฟ้าลมทะเลโชยพัดมาชื่นใจปุยเมฆล่องลอยยอกลอยอยู่ไม่ไกลตะวันก็ใกล้ตกทะเล ดึกดื่นคืนนี้มีเสียงหัวเราะดับความหนาวด้วยกองไฟที่ลุกโชนล้อมวงบรรเลงบทเพลงจากทะเล เรเกสกาพาคืนเคร นั่งมองดูดวงดาวระยิบริมชายหาดความสุขไม่ไกลเกินใจนึกฝัน พรุ่งนี้จะเป็นไรช่างหัวมันนะแค่ขอทุกวันละฝันดี นี้มีเสียงหัวเราะดับความหนาวด้วยกองไฟที่ลุกโชนล้อมวงบรรเลงบทเพลงจากทะเล เรเกสกาพาคลื่นเคร ก็มองดูนางนวลบินปลิวปลิวผ่านฟ้าลมทะเลโชยพัดมาชื่นใจปุยเมฆล่องลอยยอกล้ออยู่ไม่ไกลตะวันก็ใกล้ตกทะเล นั่งมองดูดวงดาวระยิบริมชายหาดความสุขไม่ไกลเกินใจนึกฝัน พรุ่งนี้ จะเป็นไรช่างหัวมัน เพียงขอทุกวันละฝันดี
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่เราไปดูบรรยากาศโดยรอบของบริเวณหาดนราทัศน์แล้วก็ประวัติความเป็นมาของชุมชนชายทะเลแห่งนี้กันแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาพาคุณผู้ชมไปดูชุมชนชายทะเลกันนะคะ สักครู่เดียวค่ะ
ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ดูไม่ ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตังค์ดูไม่ดูดูไม่ดูดูมาดูมา ดูมาดูมา ดูมาดูมา ดูมา
นานาพาไปดู
เออ อยู่ไหนอะจ๊อด เออนี่จะไปแล้ว อยู่ไหนเนี่ยน่ะ เออฮัลโหล เออฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมเงียบไปเนี่ย โห โทรศัพท์ตังค์หมด
บุญเติม เติมร้อยได้ร้อยฟรีค่าบริการ เมื่อเติมเงิน หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป
ตู้อะไร
เติมชัวร์เติมไว ใช้บุญเติม ตู้เติมเงินออนไลน์
ตู้บุญเติม
กรุณากดที่หน้าจอเพื่อเริ่มต้นทำรายการครับ
ตู้เติมเงินออนไลน์ เติมเงินดีกว่า ตู้เติมเงินออนไลน์
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการครับ กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์ ระบบจะไม่คืนเงินให้กรณีท่านใส่หมายเลขผิดครับ กรุณาตรวจสอบข้อมูลของท่าน หากถูกต้องกด
ไอ้ตู้บุญเติมนี่มันสะดวกจริงๆเลยฮะ
ร้าน พี เอ็ม ที Air Center ร้านแอร์ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนราธิวาส จำหน่ายเครื่องปรับอากาศหลากหลายยี่ห้อ พร้อมบริการติดตั้งได้ทันที บริการล้างแอร์ได้ทั้งที่สำนักงาน บ้านพักอาศัย อพาร์ตเมนต์ และห้องเช่า โดยทีมงานช่างมากประสบการณ์กว่า สิบแปด ชีวิต บริการทั้งในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและใกล้เคียง ร้าน พี เอ็ม ที Air Center ตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบางนาราวิทยา ถนนพิชิตบำรุง อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง สนใจสั่งซื้อสินค้าหรืองานบริการได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด หรือติดต่อโดยตรงได้ที่ผู้จัดการร้านคุณภูมิพัฒน์ทวนทอง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ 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 แปด ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์
นี่ถ้าแกจะไม่สนใจฉันขนาดนี้ฉันว่าฉันเดินไปเติมเงินเล่นอินเทอร์เน็ตแบบแกบ้างดีกว่าเผื่อฉันจะได้ใช้กับแกบ้างไง ไป
ทำไรอะเธอ
ฉันจะออนไลน์ตังเนี่ยสมัครอินเทอร์เน็ตเหมือนเธอบ้างไงเธอจะ แชทอยู่คนเดียวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฉันก็อยากจะเล่นบ้าง
เอ้าเธอ ตอนนี้ เอ เอส มีโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าวันดูคอด้วยนะ
ยังไงอะ
ก็คือโปรโมชั่น สามร้อยห้าสิบ บาท ใช้ได้หนึ่งกิก กดสมัครไปที่ดอกจันหนึ่งสามสามดอกจันสองสองดอกจันห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วตามด้วยเครื่องหมายโทรออก
ถ้าเกิดว่าฉันอยากจะสมัครแบบ
แค่นั้นเอง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงออนกับเพื่อนตลอด
อุ้ยก็ได้เหมือนกัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงล่ะทำไง
ได้ได้ได้ค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ บาท สองกิก กดไปที่ดอกจันหนึ่งสามสามดอกจันสองสามดอกจันห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งแล้วเครื่องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วตามด้วยเครื่องหมายโทรออกแค่นี้เอง
อืมว้าวง่ายเพียงเท่านี้เลยเนาะสมัครบ้างดีกว่า
เพียงเท่านี้ลูกค้าวันดูคอทุกท่านก็สามารถเล่นชั่วโมงอินเทอร์เน็ตแบบไม่ขาดตอนแล้วค่ะ
ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตังค์ดูไม่ดูดูไม่ดูดูมาดูมา ดูมาดูมา ดูมาดูมาดูมา
นานาพาไปดู คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็ได้มายืนอยู่ที่ชุมชนชายทะเลแห่งนี้แล้วนะคะ บริเวณโดยรอบนั้นก็จะเต็มไปด้วยบ้านผู้คนที่อยู่กันหลายๆครัวเรือนค่ะ คุณซันคะ สอบถามนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าชุมชนที่นี่หลักๆแล้วเขายึดอาชีพอะไรกันคะ
ก็ที่นี่ก็ประกอบส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพประมง
แล้วนอกเหนือจากนี้ค่ะ
ก็จะมาแกะหอยสุดแล้วก็จะมารายได้เสริมก็คือเลี้ยงปลากระพงครับ ที่เราไปดูเมื่อกี้
อืมแล้วประชากรของคนที่นี่เขาใช้ชีวิตกันยังไงคะ
ก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงครับ
อืม
พอประมาณ
แล้วทุกวันการเป็นอยู่ของแต่ละวันกิจวัตรประจำวันนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็บางทีก็ ไปเช้าเย็นกลับ
อืม ออกเรือประมงใช่ไหมคะอืมแล้วเราได้ยินมาว่าในการออกเรือประมงแต่ละครั้งต้องใช้อวนในการออกเรือด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับต้องใช้อวน
อืมเราอยากจะไปดูวิถีชีวิตของคนที่นี่ค่ะว่าในการถักอวนนี่เป็นยังไงบ้าง คุณสันพาไปนะคะ
ครับเชิญมาดูเลยครับ
ถามนิดนึงนะคะในการถักอวนแต่ละครั้งนี้นี่เขาเรียกว่าอวนอะไรคะ
นี่เขาเรียกว่าอวนปูครับ
อวนปูแล้วถักทุกครั้งต้องถักกี่ถักยังไงอะคะ
ก็
กี่ครั้ง
ก็ต้องถักข้างบนแล้วก็ล่างครับ
อืม
ส่วนด้านล่างเขาจะเป็นตะกั่ว
อืม แล้วเวลาเขาถักแต่ละครั้งนี่เขาใช้ได้ประมาณนานเท่าไหร่คะ
ก็แล้วแต่ที่เราใช้ครับ ถ้าขาดเยอะก็เปลี่ยนใส่อวนใหม่ต่อ
อืม แล้วนอกเหนือจากผู้ชายแล้วมีคุณผู้หญิงที่ถักอวนบ้างไหมคะ
ผู้หญิงก็ถักได้ครับ
อืมนี่เขาถักเจอเพราะอะไรผู้หญิงถึงได้มานั่งถักอวนบ้างคะ
ก็ผู้หญิงไม่รู้จะทำอะไรครับ
อืมเหมือน
ก็มานั่งถัก
อืมเหมือนเป็นการใช้เวลาว่างในการอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะเป็นแม่บ้านอืมคุณซันเคยถักไหมคะ
เคยครับ
รู้อยากอยากสอนนิดนึงว่าขั้นตอนการถักแรกๆเขาเริ่มต้นยังไง
อ๋อ
บอกได้อธิบายคร่าวๆได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขั้นตอนแรกๆเขาทำยังไงกว่าจะมาเป็นอวนให้มันเสร็จอย่างเงี้ยค่ะ
นี่อวนนี่เขาซื้อมาจากร้านแล้วครับ
อืม
แล้วก็มาใส่เชือก
อืม อยากเห็นนิดนึงเหมือนกันที่เว้นช่องว่างในการถักอย่างเงี้ยทำไมเพราะอะไรคะ
ก็ช่องว่างนี่ก็คือแบบว่าขนาดของความยาวอวนอยู่ที่ช่องนี้ครับ
อืม
ไม่อยากให้อวนมันตึง อวนมันหย่อน
อื
แบบพอประมาณ
ม ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะในการถักแต่ละครั้ง
ก็วันเดียวก็เสร็จครับ
วันเดียวเสร็จใช่ไหมคะ
เสร็จผืนเดียว
อ๋อเสร็จผืนเดียวอืมถ้าเกิดว่า
ถ้าทำทุกวันเนี่ยก็หลายผืนเหมือนกันครับเสร็จ
อื ม เหมือนเป็นการยึดเป็นอาชีพเสริมไปเลยใช่ไหมคะแล้วนอกเหนือจากการถักอวนแล้วที่นี่ยังมีอาชีพเสริมอะไรอีกไหมคะนอกเหนือจากการประมง
ก็เลี้ยงปลาครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของคุณผู้หญิงอะคะ
ก็บางทีก็ขายของตามร้านตามบ้านนะครับ เล็กๆน้อยๆ
อืมแต่เราทราบมานะคะว่าที่นี่มีการแกะหอยนางรมด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
อืมเขาแกะมานานหรือยังคะ
มีครับ ก็นานแล้วครับตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเนี่ยครับ
อืมแต่ว่านานพอสมควรนะคะคุณผู้ชมอืมถ้าอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมคะเราดูบรรยากาศในการที่เขาถักอวนก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิตในการแกะหอยนางรมของคนที่นี่นะคะซึ่งหลักๆเราจะเป็นอาชีพเสริมของคนที่นี่ที่สามารถสร้างรายได้ได้เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมอีกสักครู่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นานาแล้วก็คุณซันนะคะได้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่บริเวณที่เขาแกะหอยกันแล้วนะคะเราอยากรู้แล้วค่ะวิธีการแกะหอยของคนที่นี่เป็นยังไงนั้นคุณซันช่วยพานานาคุณผู้ชมไปดูได้ไหมคะ
ครับได้ครับเดี๋ยวตามไปดู
ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ซัน
Eh, ale kak tiga puluh. Hmm. Oh, lama dah. Ya aku budak-budak lagi sampai ke ni.
อืม Pani kali kali kak Wen ni
Eh, ya ben ni be pengakak duduk cari empat lima hari ke kak duk taruh dalam sungai lagi eh. Pah, tai tai token nak ke kak duk colek lah. Bas token kata hari ni nak dua pikul. Masa masa berapa orang. Kalau puluh orang pun kira atau dua pikul dua puluh kilo seorang. Pas yo bela token nak minggu dua kali lah. Ha, jadi kata kak pakat-pakat pergi cari lah, pakat-pakat colek. Bela token nak lah. Ha.
คุณผู้ชมคะกะคนนี้เขาแกะมานานประมาณสามสิบปีแล้วค่ะเท่าที่จำได้นะคะแล้วก็ในการแกะหอยแต่ละครั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของที่มารับหอยนี้จะเอาประมาณเท่าไหร่ค่ะกะแล้วมีใครในบ้านแบบโดดเจ้าเลยนอกเหนือจาก กะ
Eh, ramai lah kok nu pun colek nu kali jatuh ke apa nu eh. Ha, colek
ปาเด็กว่าเด็กกะ
Ni ada ada aja ni. Tak ada orang lain serabut lah.
ปาได้มาคนนี้มัน
Ha, dia colek dia gini ya. Hak tino lah, hak jatuh wela yo tak ada ke laut ke, dia selai dia lah, duk cari kat orang tino ni.
Iyalah.
Ha. Ha, tu bukan lah ni tiga ni, ni bukan tiga lah, ni dekat saja lah.
Pada lain lah tiga ada lah lain kan?
Tak ada lah, pada ada wela ikat buka tu. Hak ikat buka tu awak tino lah. Ikat kat jatuh pun ikat buka juga. Eh, kalau jual lah. Kalau boleh lah seribu. Kalau dua puluh kilo, seribu kau. Kalau sepuluh kilo, lima ratus kau. Atas gini. Hmm. Eh, baru ni yuk. Mau suap baru ni. Boleh lah seribu lima, seribu tujuh, seribu tiga. Ada berapa hari? Empat hari masih colek. Boleh ke sudah lah empat hari. Colek Ikut kalau ada tiga masuk colek. Colek rumah lah. Ucap nak duduk mana gini tak ada ucap. Eh, kalau dia nak banyak kakak colek banyak. Hmm. Dia ni. Hmm. Hmm, lepas ni tengok baru ni sehari dua ni lima empat pikul dia nak. Pakak-pakak colek tiga puluh kilo sore, dua puluh kilo sore. Mak sering tak nak colek, muka masa cari lagi, colek lagi. Orang lema waktu lema ada lelaki tu. Lema cari, tak bini colek, tak lelaki cari.
คุณผู้ชมคะ จะเห็นได้ว่าในการแกะหอยนางรมแต่ละครั้งสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้มากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าแต่ละครั้งเวลาแกะนี้คือจะประมาณเป็นกิโลสามสิบกิโลได้นะคะคุณผู้ชม ยึดเป็นอาชีพหลักได้เลยค่ะคุณผู้ชม คุณซันคะนิดหนึ่งได้ไหมคะ นอกเหนือจากการที่เขาแกะหอยนางรมที่นี่แล้ว วิธีการหานะคะ เราอยากรู้ว่าที่มาที่ไปในการหาหาหอยนางรมนี่เราเขาหากันยังไงคะ
ครับ เขาหากันในคลองนี้นะครับ เขาอยู่ตาม พุ่มไม้ต่างๆ ที่เขามาปัก เขาปักปักแล้วก็พออยู่หลายๆเดือนหอยก็ขึ้นตามพุ่มไม้
อ๋อ คือจะเป็นบริเวณแม่น้ำนี่เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
เราเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมคะคุณผู้ชม เข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมคะ
นี่เปลือกหอยที่เขาแกะแล้วครับ
อืมอันนี้เป็นเปลือกหอยที่แกะแล้ว แล้ววิธีการหาแต่ละครั้งนี่เขาจะหาในช่วงไหนอะคะ
ก็เช้าถึงเย็นนะครับ
เช้าถึงเย็นใช่ไหมคะ
ครับผม
อืมเช้าถึงเย็น ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาจะหากันแบบประมาณว่าวันละกี่ชั่วโมงกี่นาทีอะคะ
แล้วแต่ใครจะทนนะครับ <laughs> ใครทนน้ำได้ดีก็อยู่นานหน่อย
คุณซันเคยหาไหมคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยลงไปหา ทำไมอะ
เคยดูครับเข้าหา
แล้วนอกเหนือจากบริเวณตรงนี้แล้ว
ก็ยังมีครับแต่ไม่มากครับ ส่วนมากจะเป็นบริเวณนี้ นี่เปลือกหอยถ้าเขาแบบ เอาไปทิ้งในน้ำใหม่ก็เป็นหอยอีกครับ
อ๋อ เป็นการกำเนิดหอยใหม่ใช่ไหมคะ
ครับเป็นการกำเนิดหอยใหม่
อืมคุณผู้ชมคะ คนในชุมชนแห่งนี้เราจะเห็นได้ว่าในการหาหอยแต่ละครั้งก็จะหาในบริเวณรอบๆแม่น้ำที่บริเวณหาดนราทัศน์นี้เองค่ะคุณผู้ชม ไม่เพียงแต่บริเวณนี้นะคะ จะมีบริเวณแม่น้ำถัดไปด้วยค่ะที่ใกล้ๆชุมชนใกล้เคียงนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงในส่วนของเปลือกหอยที่มีการแกะไปแล้วนั้น ถ้าว่าเอาจากเปลือกหอยที่แกะแล้วโยนลงไปในน้ำนั้น มันจะเกิดเป็นกำเนิดหอยใหม่ โดยคนในชุมชนแห่งนี้สามารถหาแล้วก็สามารถขายเป็นอาชีพเป็นรายได้ของตัวเองได้อีกครั้งค่ะคุณผู้ชม
ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสีย งเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็หอมใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
ทะเลสีดำทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็หอมใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉัน ไว้เธอ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วนะคะ ที่เราไปดูชุมชนแล้วก็วิถีชีวิตการใช้ชุมชนของชุมชนชายทะเลกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการลงแล้วนะคะ ส่วนคนไหนนะคะที่พลาดการติดตามรายการของเราในวันนี้ก็สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช nctv ขับกันนะคะ ส่วนวันนี้นานาก็ต้องขอลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวเงียบสักพักนะคะ พบกันได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ค่ะ ไม่ไหวนอน
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
นานาพาไปดู เย้